ร่างกายดี วิชาเลิศ มุ่งเทิดคุณธรรม น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตามการดำเนินงาน ตามนโยบายเร่งด่วน Quick Policy ประจำปีการศึกษา 2565 ของโรงเรียนธาตุน้อยก่อสำราญ กลุ่มโรงเรียนทุ่งฝน ภายใต้การบริหารงานของนายสุรชัยอุ่นแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าช่วง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านธาตุน้อยก่อสำราญ มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 9 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 68 คน นโยบายเร่งด่วน Quick Policy มีทั้งหมด 10 หัวข้อ 1. พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โรงเรียนธาตุน้อยก่อสำราญ ได้ดำเนินงานตามพระบรมราโชบายทั้ง 4 ด้าน ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้านพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ด้านมีงานทำ มีอาชีพ และ 4. ด้านพลเมืองที่ดี 2. ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนธาตุน้อยก่อสำราญ ได้ให้นักเรียนเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ผ่านสื่อการสอนและนวัตกรรมต่างๆ รวมถึงสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่ผู้เรียนทั้งภายในและภายนอก มีกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม ทั้งในชุมชนและตามสถานที่ต่างๆ 3. การศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย โรงเรียนธาตุน้อยก่อสำราญ ทำกิจกรรมหน้าเสาธงเพื่อสร้างความมีระเบียบวินัย การแสดงออกถึงความรักสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมน้องไหว้พี่เพื่อเสริมสร้างการปกครองในระบอบของโรงเรียน คือพี่ปกครองน้อง และจัดโครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน เพื่อฝึกทักษะการทำงาน และการเป็นผู้นำของนักเรียนด้วยเช่นกัน 4. การจัดการศึกษาประถมวัย โรงเรียนธาตุน้อยก่อสำราญ ได้ยึดหลักสำคัญในการพัฒนาแบบองค์รวม เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการ 4 ด้าน ประกอบด้วย ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และสติปัญญาอย่างสมวัย ทั้งนี้ทางโรงเรียนเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย พัฒนาสื่อนวัตกรรม และจัดบรรยากาศห้องเรียนให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ของนักเรียน 5. Active Learning โรงเรียนธาตุน้อยก่อสำราญ ได้ส่งเสริมและพัฒนาครูให้มีความรู้ความเข้าใจ เพื่อนำมาพัฒนานักเรียนในแต่ละระดับชั้น มีการใช้สื่อทางเทคโนโลยี เน้นการเรียนการสอนให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ ผ่านสื่อนวัตกรรมต่างๆ ในแต่ละวิชา ฝึกให้นักเรียนรู้จักทำงานเป็นกลุ่ม ออกความคิดเห็น นอกจากนี้ คุณครูยังได้สอดแทรกความรู้ให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์จริง โดยการศึกษานอกห้องเรียน ศึกษาธรรมชาติ บริเวณรอบๆโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมนอกชั้นเรียน คือกิจกรรมภายในโรงเรียน 6. พาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านของนักเรียนทุกๆชั้น ในทุกๆปี โดยมอบหมายให้คุณครูประจำชั้นดำเนินการ เพื่อตรวจสอบ สอบถาม และให้คำปรึกษาแก่ผู้ปกครอง รวมไปถึงให้ความช่วยเหลือแก่นักเรียนทุกคน การติดตามนี้ทำให้พบนักเรียน1รายที่หลุดออกจากระบบการศึกษา เนื่องจากเด็กเป็นออทิสติก ผู้ปกครองไม่ได้ส่งเข้าเรียนในระบบ 7. โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนธาตุน้อยก่อสำราญ อยู่ในระหว่างการวางแผนประชุม และจัดทำแผนปฏิบัติการโรงเรียนคุณภาพ และสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับครูบุคลากร ชุมชน และผู้ปกครอง โดยในระหว่างนี้ ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากร เข้าร่วมอบรม เพื่อพัฒนาตนเองและหลักสูตรการเรียนรู้อยู่เรื่อยมา 8. Learning Loss โรงเรียนธาตุน้อยก่อสำราญ ได้จัดทำการเรียนการสอน พร้อมเพิ่มทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ โดยในแต่ละชั้นจะมีชั่วโมงให้นักเรียนได้ฝึกฝนการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ มีกิจกรรม Active Learning มีการใช้สื่อนวัตกรรมทั้งเทคโนโลยีและสื่อทำมือ เพื่อให้นักเรียนได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นที่สุด 9. RT NT O-NET ก่อนการทดสอบ RT NT O-NET ในแต่ละปี ครูประจำชั้นในระดับ ป.1 ป.3 และ ป.6 จะให้นักเรียนทดสอบเพื่อเตรียมความพร้อม โดยนำข้อสอบเก่าๆ มาฝึกเพื่อให้นักเรียนได้หัดทำข้อสอบ ซึ่งผลที่ออกมาในแต่ละปี ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ในระดับดี โดยเฉพาะผลสอบ O-NET ของระดับชั้น ป.6 จะมีผลที่อยู่ระดับต้นๆ ของกลุ่มเกือบทุกๆปี ซึ่งเป็นที่น่าภูมิใจของโรงเรียน ครู และนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง 10. ความปลอดภัยในสถานศึกษา ทางโรงเรียนธาตุน้อยก่อสำราญ ได้มีแนวทางด้านความปลอดภัยภายในโรงเรียน ที่มีการให้ความรู้ในชั้นเรียน และจากบุคลากรภายนอก โดยเฉพาะเรื่องของยาเสพติด โดยมีครูแดเข้ามาให้ความรู้ วิธีการป้องกันและหลีกเลี่ยงทุกๆปี สำหรับความปลอดภัยของโรคระบาดที่ส่งผลต่อเด็กไม่ว่าจะเป็นโควิด หรือมือเท้าปากทางโรงเรียนก็ได้ทำการทำความสะอาดเป็นอย่างดี รวมไปถึงการทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียนทุกคน